ใครเห็นก็ว่าติดแน่นอนครับ เนี่ยให้ดูอีกทีติดไหมครับ ใครก็ว่าไม่รอด แต่จริงๆแล้วใส่ได้นะครับ นี่เลยเห็นไหมครับหล่อๆแน่นๆ ต้อง Endless ตัวนี้แหละรายละเอียดไงไปดูกัน ต้องเท้าความกันหน่อยนะฮะลูกค้ามาจากเชียงใหม่นะครับ น่ารักมากๆ มาให้เลสเปคจัดเต็มจัดหนักได้เลยครับ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ Endless นะฮะ S4 นะครับ พร้อมเลยจาน 282 มิลนะครับ พร้อมชุดอุปกรณ์ติดตั้งบอกเลยใส่แล้วโคตรหล่อนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับล้อนะครับ C8 งาน NK นะครับ ส่วนโช้คนะครับเลือกเป็น Silver Max Prime นะครับได้นุ่มได้เหนึบตั้งตัวนี้เลยครับ ส่วนยางนะครับ 205 50 15 R1R ครับ เดี๋ยวให้น้องๆทำงานแล้วเราไปส่งงานภาพสวยๆกันครับ
เคยเป็นขับไปแล้ว
ถ้าเพื่อนๆสนใจแต่งแนวนี้ก็เรียนเชิญที่เลสเปคได้เลยนะครับ
เธอจะเป็นขนมหลายปีเบาชีเดินขึ้นบนเตียงลองแชโดว์ก็ผมมาชัดเจนติดชีแล้วเธอรีบร้อนไม่คุยไม่เจรจาเธอไม่ธรรมดา เธอไม่ธรรมดา เธอจะกินโตเกียวอันใหญ่ใส่ไข่นกกระทาเธองงแงจะเอาแต่ใจเธออยากไปอัมพวา ชิคาชักชิคาชักชิคาชักปูนปูนบอกสะบัด